แม่เขาไปพิมพ์ถามใครไม่รู้แล้วเขาบอกว่าเออเชฟที่แรกปลาปักเป้าได้ต้องมีไฟนู่นนี่อะไร
น้อง
น้องเหรอ
เชฟที่แล่ปักเป้าที่ต่างประเทศได้ที่ญี่ปุ่นได้เขาต้องมีใบแบบใบแล่ไม่งั้นเขาก็แล่ไม่ได้มันมีเพชรมันตุก
เอากระเป๋า
แต่หนูคันขาเลยอะ
ตอนนั้นเหรอ
หนูอาจจะแพ้ก็ได้นะ แพ้ปักเป้า
แต่ปักเป้าเนื้อเหมือน ไม่เหมือนไก่เลยนะ
อืม
กินแซลมอนแซลมอนอร่อยกว่า
แป้งมีกันแดดในตัวค่ะแป้งมีกันแดดในตัว เอส พี เอฟ สามสิบนะคะ พี เอ สามบวกนะแม่นะตัวนี้นะ แค่นี้เลยต่างกันแค่นี้ แล้วที่ตามใจชอบเลยค่ะ ทำเสียงอะไรสิ เอาไม่เป็นไรอ่ะ
มาพูดเรื่องนั้นพี่พี่ขาพี่พี่ขา
ไม่เป็นไรอะไร ไม่เคยพูดพี่พีค่ะเลยน้อยมาก
พี่พี่ขา ก่อน
ท้อ อาจจะยัง
ตลกอ่ะ
พีทพี่อยู่กับบุ๋มนานเกินแหละพี่คิดถึงบุ๋มใช่ไหม
อะไรครับ ไม่เลย
ฮะ
ไม่
คิว
กลับแล้วเหรอ
เรามีอะไรที่สี่ร้อยเก้าสิบอีกไหมฮะ
พี่นนท์กลับแล้วเหรอ
ไปหลับห้องหนูไหม
สี่ร้อยเก้าสิบเหรอคิว
ตอนนั้นก็
ใช่
คิวพี่พี่จุ๋มพี่บิ๊กรีบ
ไป
สี่ร้อยเก้าสิบจะมีแบบ
แก รีบกล่องไง
แป้งหลับใหญ่จะทำให้
พี่พีคิดถึงหนูเหรอ
มีเป็นเซตอะจาก
อะไรนะ
คิดถึงหนูเหรอ
คิว ที่เป็นเอ่อเจ็ดเอ่อหกร้อยเก้าสิบป่ะหรือเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ไม่ทำ
นะ
เก็บเก็บ
ถามแบบ
นะ
ผิวแห้งชาวใช้
เก้า
มีคนถามผิวแห้งควรใช้ตัวไหนคะ
ยอดเท่าไหร่ยอดเท่าไหร่นะครับ
หมายถึงกันแดดเหรอถ้ากันแดด
ที่มีสีไหม
ผิวแห้ง ฉ่ำอยู่นะ รีวิว cushion หน่อย
เดี๋ยวนะตอนนี้เราไปกันแดดเราจะไม่เวียนกันแดดแล้วนะใครจะกดกดได้เลยแบบที่บอกเดี๋ยวจะไป cushion ให้จะไปคอนซีลเลอร์ให้ แล้วก็จะไปลิปของใหม่ด้วยซึ่งเหลือไม่เยอะ
เคยซื้อ
อันนี้สามซองเท่ากับหลอด
เป็ดไปไหน
อ๋อ
พี่ไม่คิดถึงเป็ดบ้างเลยเหรอเป็ดพี่ไม่ถามหาลูกเลยอ่ะพี่พ่อยังไง
แต่เป็นหลอดมันก็น่าพกน่าใช้ไง
เดี๋ยวห้องนู้น
ฮะ
เป็นอยู่ไหน
พ่อดูคนถามเป็นพี่เคเลยพี่จอม
เป็นอยู่ไหน ก็ผมบอกให้คุณพี่ถามก็เลยถามให้
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียง
ก็จบแล้ว
ได้ยินเสียง
พี่ไม่รักลูก
เหมือนได้ยินเสียง
ไม่รักบุ๋มนะ
ได้ยินเสียง
พี่รักพี่ก็ต้องรักลูก
งั้นพี่รักลูกแทน
เอ๊ะ เอาแล้วแต่
ได้
กันแดดตลับเอ้ยไม่ใช่แป้งตลับหน่อย
ใครนะ
ได้ยินนะ เรา
พีทเนี่ยหมูมันเยอะแล้วอย่าดันดันเข้าไปอย่าดึงออกมา
ตัว แมวขาวที่มันไม่ติด
อ๋อ
เป็น
พี่จะอยู่อยากมีลูก
อยู่ โตไวมาก
จริง
สามรอบ
ติดหลักสุดแล้วอ่ะ
สามรอบแล้ว ต้องพูดคนนี้
ถ้ามีลูกไงมันตามธรรมชาติน่าจะมีทั้งสามข้อแล้วตอนนี้อยู่
จริง ก็ถึง
สุดยอดติดเก่งมาก
คลอดไวเนาะแมวจรน่ะ
ขอติดสัตว์เก่งมาก
แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแมวแบบเดือนเว้นเดือนป่ะหรือว่าเดือนทุกเดือนนะเดือนละครั้ง
ทุกนาทีพี่พี
สามแล้วสามเดือนเนี่ย
แล้ว
อ่า
แต่นี่ถ้าหายแล้วไม่ไปทำหมันแล้ว
ไม่ทำไม่ได้ค่าไตสูงไอตัวไอตัวไอตัว
กินยาไปแล้วไม่รู้จะกิน
ไอตัวค่าไตสูงตัว อยู่ค่าไตสูงตัวค่าไตสูงเบาๆใครตัวเหรอ
อาจจะหายแล้วตอนนี้เพราะว่าหมอให้ยามากิน หยุม หยุมหยุม หยุม
คือแบบสีติดจนตอนนี้รองพื้นไม่กี่รอบไม่รู้สียังติดอยู่เลยเนี่ย
หยุ่มติดเค็ม พี่หยุ่มติดเค็มคิด
อุ้ยมีคนขอแป้งตลับมินิด้วย
คิวดูดน้ำแรงมากมาก
มันมีคู่โปรอยู่เหลือร้อยหกเก้าเองคิวใช่ปะ
อ่า
หา
เอางี้ แป้งรอบเนี้ย น่าจะเป็นรอบรอบท้ายรอบท้ายจริงละ
จริงหรือเปล่า ถ้าเราไม่มั่นใจเราอย่าพูดเลยนะสุ่มสี่สุ่มห้านะ
ขอขอรอบรอบสุดท้ายแบบราคานั้น
ฟอง
เราพูดสุ่มสี่สุ่มห้า
อะไรนะ
ไม่ได้นะ
ของดีเซ่
ไม่จะเป็นรอบสุดท้ายราคานั้นเลยจริงๆ
ใช่
น่ารัก
ไก่
น่ารักมาก
อะไร
ตากูเหยียบ
โอ้ย ขอบคุณนะคะ
นี่ตั้งใจทำงานอยู่ไม่เป็น ยังไม่ใครอยากสอบถามเรื่องของแป้งเพิ่มเติมเดี๋ยวหนูอธิบายให้แม่แค่พิมพ์มาหนูทำให้ต่อ
ทุกคนใครอยากสอบถามพรีเซนเตอร์เก้าปีซ้อนของแป้งตัวนี้ในข้อสงสัยว่าแป้งอันนี้ผลิตจากอะไรบ้างสามารถถามได้เลยนะครับ
มีผงเพชรค่ะ
ขัดนะ
อ้าว
ใช่เหรอ
โอ้นี่จริง
จริง จริงค่ะ Diamond Powder ค่ะ
จริงเหรอ Diamond Powder
เออ ก็ผงเพชรไง
ใช่ค่ะ
ใช่
บอก บอกแล้ว การเป็นพรีเซนเตอร์จริง
นวัตกรรม Color Control ที่มีมาตั้งแต่เกือบสิบปีที่แล้วมันมีใครมีมันมีแต่ดีเจมีนะ
อืม
นวัตกรรม Color Control คืออะไรมันจะกลืนกับสีผิวไม่ drop ไม่ลอย
เอา
มันมีใครมีเมื่อสิบปีที่แล้วให้เกียรติด้วยจ้ะ
คนที่เรากี่นาทีนะเรามี
เหมาะสมเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆ
อันนี้พูดเลยว่าหน้าไม่วอกไม่ลอย
ร้อยกว่าเรื่อง มันอยู่ในโอ้ไม่ถามแล้วเป็นร้อยตลับ
แล้วสุดท้ายรูปคืนเป็นสีผิวสวย เบลอรูขุมขนเอาอะไรมาปกปิด
สุดยอด
มีการคุมมันในระดับหนึ่ง กันแดดสามสิบ พีเอ
ขนาด
สามบวก
ปริมาณละ
ปริมาณสิบห้าเอ้ยสิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดห้า
สิบเอ็ดจุดห้า
อืมเอาอะไรอีก
ราคาขายราคา
เรา
ปกติราคาตั้งอะหนูไม่เคยจำเพราะว่าหนูบอกว่าโกหกหนูบอกตลอดว่าสามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ
อืมแต่ตอนเนี้ยราคากลับไปสามร้อยไม่ได้แล้ว
ขาย ขายไปแล้วกว่า
เยอะมาก ใครจะไปจำได้
เกลียดรูปอะสมัยก่อนต้องแข่งกับเพชร
กับอันนี้อันนี้
ไม่ถามหมดเป็นร้อยแล้ว ไม่ถามหมดเป็นร้อยแล้วล่ะ
เก็บ
แต่เขาจับ
นี่ถามอะไรอีก
ผิวแห้งใช้ได้ผิวแห้งใช้ได้
เจ้าของไม่อยู่อยู่สามคนเป็นเพื่อนกันอยู่สามคนเอาอีกอะไรอีกมา
คนไหนใจดีสุด
ไม่ได้เปิด
อุ้ยเขาเคยคิดว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าเขาคิดว่าคุณเมย์ใจดีแต่ความจริงไม่ใช่
อุ้ย
ใช่คุณเมย์น่าจะโหด
ใครนินทา
คุณเมย์น่าจะเหี้ยมสุด
หรือว่าคุณเมย์โหดสุด
ใช่ปะ
แล้วก็ลองมาลองมา
เหมียวเหมียวใจดีสุด
ไม่ใช่เขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าคนที่ดูหน้าวีนสุดใจดีสุดเหมียว
ใช่
หรอ
ใช่ค่ะ
เออหนูว่าคน
ได้
อ้าวอ้าว
ด้วยค่ะจริง
ไม่จริงค่ะลืมลืม
เขาบอ คุณเมย์โหดสุด
อุ้ยมาแล้วเหลือ ถูกมาก สามสามร้อยหกสิบสี่บาท
มาแล้ว
อะไร
สามร้อยหกสิบสี่บาทแม่
ไม่มา
อ้าวแล้วทำไมถูกอ่ะ
พี่เต้บอกไม่มาวันเดียว
ถูกมาก
เออไม่มาวันเดียว
สามร้อยหกสิบสี่บาท
ไม่ ได้
ทำไมมันได้ถูกอ่ะคูปองมาเหรอคะ
จริงๆรอบเดียวจริงๆสามร้อยหกสิบ
เท่าไหร่นะ
หา
สี่
จ่ายตังค์ก็พอค่ะ
ใช่ค่ะสต็อกเหลือเท่าไหร่อะ
สต็อกโยกไม่ได้นะคะ
แล้วแล้วอีกสองพันตลับที่เหลือเนี่ยถ้ามันหมดอ่ะแล้วมันจะมาอีกทีเมื่อไหร่ครับ
ยกไม่ได้แล้ว
ยี่สิบ
ปีหน้า
ยี่สิบมกราค่ะ ปีนี้ค่ะ
ยี่สิบมกราปีหน้าเลยเหรอ
ปีนี้ ปีนี้ค่ะ
ปีหน้า
อ่า
มาอีกทีปีหน้า
ทุกคนถ้าจะใช้แป้งแก้มบุ๋มนะครับได้ใช้อีกทีปีเจ็ดศูนย์นะ
ใช่
ยี่สิบมกราปีเจ็ดศูนย์
เลยเหรอ
ใช่
เขาบอกว่าได้สามร้อยสี่บาทดีใจจริงถูกเฮ้ยคูปองอะไรอะคะทำไมมัน
จริงค่ะ
ไม่รู้ถูกมาก
ถูกจัง
สี่ทุ่มหรือเปล่าไอคิว
เอาของแถมเบอร์หนึ่งไม่พอคืออะไรนะหมดอะไรเบอร์ไหนหมด
ทุ่มบาท
นี่ก็เกือบสอง
คุณเมย์ต้องทำยอดแล้วล่ะเราปีนี้เราจะลงเร็วต้องทำลูกคุณเมย์ก็ต้องนอนค่ะทำลูกเหมือนกันค่ะ
คุณเมย์ ก็จริงคุณเมย์ก็ต้องมีลูก
ปีนี้ปรับหลายอย่างกันมาก คุณเมย์ก็ต้องมีหนูก็ต้องมีเหมือนกันค่ะไปค่ะ
แปดนาทีนะครับกับราคานี้นะ
แต่ถ้ามีพร้อมกันเลิศนะ
เออฉันว่า
ใช่ปะ
ดูมีคอนเทนต์นะ
ใช่ไหม
เฮ้ย
แต่ฉันอาจจะอุ้มอะไรเลี้ยงแถวนี้แหละ
แล้วก็ คอที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้ไม่สองร้อยกว่าบาทเอง
หนูว่าควรนะ
เลี้ยงเป็นลูกข้างบ่อนเลย
ดีเซ่ก็ได้คอนเทนต์ไปเลยคลอดวันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เลยเหรอแล้วพ่อ
เลยเหรอ
ไม่ก็มาใกล้ๆกันไงเขาก็คอนเทนต์ใกล้ๆกันแล้วก็พ่วงไป
มีพร้อม
ก็หาหมอวันเดียว
อย่าพึ่งพี่พีทเอาเธอซื้อสิ
เติมแล้วครับเติมแล้วครับ
รีบรีบรีบตามมา
เติมแล้วเติมเบอร์หนึ่งแล้ว
สาวเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวได้ของก่อนเดี๋ยวค่อยทักไปหา
อันนี้ไงเห็นไหมคูปองเริ่มหมด
เกือบแล้ว
พี่พีทชมมาเมื่อกี้พี่พีทไม่ดูชมเลย
ชม ไหนชม
ละลูกแก้มยุยตุ้ยลุยหลานวิ่งแล้วเนี่ยเลิกก่อนวิ่งกี่โมง สะดือยังไม่หลุดเลยเนาะ
ชมอ๋อ คลอดแล้วยินดีด้วยนะ
สะดือหลุดกี่โมงเอ่ย
เดี๋ยวจะเดินสายไปเยี่ยมนะวันที่ เดี๋ยวถ้าวันไหนไม่ว่างส่งแก้มผมไปก่อนนะครับ ตอนนี้คนรอบตัวท้องกันหมดแล้วคลอดกันหมดแล้ว
ยังไม่ได้ไปค่ะ จริง บ้าน
พี่พีคิดไหมคะว่าถ้ามีลูกอยากเป็นแนวไหนอย่างครอบครัวเมย์เขาก็จะเป็นแบบจักรวาล
จักรวาลไป
พระจันทร์โซพระจันทร์โมเน่เอ้ยโซพระอาทิตย์โมเน่
ไม่เคยไม่คิดเพราะว่าไม่เคยคิดจะมีลูกเคยคิดว่าจะให้ชื่อทะเล แต่พี่ตูนบอดี้สลัมตั้งชื่อลูกไปซะละก็เลยอาจจะยัง
อาจจะเป็นพายุแทน
พายุก็ลูกพี่ปู
เออเอา
อันวายุ
อ๋อ
ก็คล้ายๆกัน
เออนั่นมันวายุ
ลูกชมพู่ไง
เออพายุ
อ๋อเออ
มีละเราจักรวาลหมาปะล่ะเกตเดน
เออชื่ออาหาร
เซนเบอร์
อาหาร
น่าเกลียด
พุดดี้พุดเดิ้ล
อาหาร
ชิวาว่า
กะปิ
อ่าทุเรียน แม่ชอบกิน
กับกะปิ
กะปิหมาหนูค่ะตุยไปแล้ว
น้ำพริก
นะ
ปลาร้า
ปลาสลิด
ดีป่ะ
แต่คุณเมย์เขารักแบรนด์นะเขาใช้ลูกชื่อดีเจ
จริงเหรอ
ไม่
ใช่หรอ
ตอบแบบไม่คิดเลยอ่ะ แล้ว
ทำไมอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ cushion เหรอ
เมย์น่าจะมีในใจแล้ว
มันดีกว่า
เออคูปองจะหมดแล้ว
เขาทำขายให้
เดี๋ยวเธอก็จะไม่ทันสามเก้าเก้าแล้ว
ไหนอะ
เขาบอกว่าไม่ทันสามหกสี่มันมันเป็นคูปองอะไรไม่รู้มาเยอะ
การไง
งงเหมือนกัน
แล้วแป้งหมดตั้งแต่ต้นปีเลยงง
มาทุกคน
จริง
คิวไลน์นี้ก็ไม่ไม่มีขายแล้ว
ขอฮอต เก้าเก้าเก้าหน่อยกำลังจะเก้าเก้าเก้าจริงๆ
เจออีกที
ขาว Power Puff Girl อาจจะบังเกิดผลสำเร็จ
จริง เป็นปีมา
ใคร
ปีที่แล้วขาดทุนปีนี้ต้องมีกำไรขึ้นมา
ใช่หรอปีที่แล้วขาดทุนเหรอ
ค่ะพี่ TikTok อ่ะพี่
อ๋อไม่ถือว่า marketing ไป
เรา marketing ทุกปีไม่ได้รู้ยัง
แบบบี้ได้ลาจากเราไปแล้ว ไม่รับสาย
แบมก็พูดเหมือนกันบอกว่าพี่คิวครับปีใหม่แบมก็จะนอนเร็วเหมือนกัน
แบมแล้วแบมขึ้นลาแปดถึงสิบเอ็ดแล้ววันนี้ทุกวันที่เจ็ด
พี่พีขอ
ขา
พี่พีขอโปรทดลองอันนี้หน่อยครับ
แบมหายไปแล้ว
แป้งมินิบดทุกซอง
ได้มาเลยครับ
ขายดีตลอดกาลขนาดไม่พูดนะเนี่ย
แบมลาแล้ว
มา
ไปเที่ยวสิ
ลาแล้วแก้วตา
แปดถึงเมื่อไหร่นะ
โปร ค่ะโปรนี้เป็นโปรทดลอง
แปดถึงสิบเอ็ด
<coughs> ราคาเท่าไหร่นี้
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะตอนนี้
ใช่
เฮ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท พี่ทำงานหมูก็ต้องทำงานหมูจะมานอนขี้เกียจสังหลังยาวไปไม่ได้ในเมื่อแฟนเราออกทำมาหากิน พี่เลิกทำงานนั้นหมุนเหนื่อย
ทำไมแก้วมีลายลำไยด้วยอ่ะ
โอ้ย นี่มันต้นปีแล้วเหรอเนี่ย ยังไม่หยุดเลย
พี่ผมเหมือนเป็นตัวแทน
เราเพิ่งจะเริ่ม
เหนื่อย
ตัวแทนพนักงาน
เราเพิ่งจะเริ่มต้นปีเองนะ
อ๋อตอนนี้นึกว่าเหมือนเราจะหยุดปีใหม่ด้วยซ้ำ
แก้ผมเป็นคุณแก้ผมมันเป็นตัวแทนพนักงาน
เดี๋ยวเปิดให้ตะกร้าเลยใจเย็น
เราทำงานปะตอนนี้เหมือนมาเข้างานอะ
ทำงานกันกัน
อยากได้เอเนอร์กลับมาขายอีกปีนี้ดีเซ่บอกว่าจะทำอายไลเนอร์แบบสี่หัวออกมาค่ะ
อีกกี่นาทีครับ
รอชม
เป็นอะไรเรื่องแบบไหนอะหนูรอมากเลยอะ
นวัตกรรม
เกือบเป็นปลาดาวแต่
มา
สี่หัว
มีสีน้ำตาลด้วยนะ
ปีนี้สินค้าออกทุกเดือนตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นไป
เอ้ายังไม่มา
แล้วรู้ยังว่า limited มากออกมาแค่ร้อยชิ้นแต่ละอัน
เก็บไว้ใช้เองเถอะถ้างั้นนะ
พอดีงบหมดมาทำ marketing งบไม่มีแล้ว
ใช่เอามาหมดแต่ทำ marketing คนรู้จักนะแต่ไม่เหลือเงินแล้วบริษัท
ทำ marketing
รออะไรเนอร์ด้วยคน แม่ยังล รูปจะขยันทำงานอยู่เลย ก็จริงอ่ะ
ทำไม
ฉันอาจจะพูดไปเรื่อยไปเปื่อย
เออมาหมดแล้ว
ฉันไม่มีแรงฉันเหนื่อยอ่ะ
ขยันสิสนุกออก
ใช่
เธอขยัน
ดีใจนะที่ได้มาอยู่ตรงนี้อ่ะ
พี่พีมาแล้ว
เดี๋ยวมาแล้วค่ะไข่เจียวมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้วค่
ค่ะ
หรือมันยังไม่ได้พักจริงวะ
ะ
เราไม่ได้พักเหรอเราไม่เห็นต้องพักเลย
มาแล้วค่ะถูกตะกร้าเลย
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
โอ้
อืม
ถูกมากจริงๆใครจะกดกดได้เลย
ให้คู่เลย
บรรทัดฐานเราไม่เท่ากันรู้ยัง
เรื่องอะไรฮะ
เธอจะไม่พักก็เรื่องของเธอ
คือเอางี้ถ้ามีเวลาเหลือแล้วแบบมันยังไม่ช่วงเวลา แบบที่เราต้องเข้านอนอ่ะคือหมายความว่าก่อนเข้านอนสักสามชั่วโมงอ่ะเชื่อไหมไม่ว่าไปทำอะไรมันเหนื่อยขนาดไหนยังกลับมาวิ่งเลยถามแก้มบุ๋มได้
พี่โกหกไม่เคยเห็นวิ่งเลยอยู่เฉยๆนอนตีพุงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
จริง น่ารักจัง
โปรลิฟเดี๋ยวเขาทำให้หมดไม่ใช่หรอ
ขึ้นมา
ทำทำแล้ว
ใช่ค่ะทำหมดแล้วค่ะ
ทำแล้วครับ
ทำแล้วกดได้เลยคลีนซิ่งมาแล้วตะกร้าสิบสาม เก้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
จริงๆ
ฟองน้ำก็ถูก